พบกันอีกครั้งนะครับใน EP ที่ 2 กับการท่องเที่ยวเขาใหญ่ หลังจาก EP ที่แล้วผมได้เดินทางไปน้ำตกเหวสุวัต ใน EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่จุดชมวิวผาตอมใจ และไปชมน้ำตกเหวนรกกันว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่น้ำตกจะมีน้ำมากน้อยขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้ก็ลงจาก น้ำตกเหวสุวัตแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปที่เขาเขียวนะครับ โซนธนรัตน์นะครับ นี่ครับจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ ที่เมื่อวานนี้มีข่าวนะครับ ว่า มีนักท่องเที่ยวโดนช้างนะครับทำร้ายนะครับ ตอนนี้ก็เลยปิดเลยฮะไม่ให้ มีการกางเต็นท์ที่นี่แล้วนะครับ สถานีเขาเขียวอีก10 กิโลนะครับ นู่นจะอยู่บนตรงมีที่มันมีเรดาร์อยู่ข้างบนนะครับ บนภูเขาอะ ถึงแล้วครับ ฐานปฏิบัติการเขาเขียวนะครับ ข้างบนเนี้ยเย็นครับ เย็นเจี๊ยบเลยแต่ว่าแดดก็ยังแรงเหมือนเดิมครับ ถึงแล้วครับด้านบนนะครับ อันนี้เป็นวิวจาก เป็นมุมมองจากด้านบนที่มองลงไปนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับตรงนู้นตรงไปอีกเยอะๆเลยนะครับ ข้างล่างจะเป็นหมอกนะครับ จริงๆจะมองเห็นไปถึงนู่นเลยครับ ถึงเขาลูกนู้นเลย ด้านบนก็จะมี นะครับ เป็นป้อมทหารนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ศูนย์อาหารเล็กๆนะครับ สูงสุดของภาคกลาง
ไม่พี่นาธรรมชาติคือหน้าแบบ
นี่จะเป็นป้ายดั้งเดิมนะครับ ของที่นี่ นะครับ สูงสุดภาคกลาง เท่าไหร่ครับสองอย่าง
25ค่ะ
มาดูห้องน้ำที่นี่นะครับ ห้องน้ำของทหารนะครับ นะครับเนี่ย ใครฉี่ก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวเอาไปลง <laughs> ครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขับลงมาแล้วนะครับ จากเขาเขียวนะครับ เมื่อกี้ก็เจอกลุ่มน้องๆนะครับ ประมาณ 3-4 คันนะครับ ก็ทักทายกันนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นศาลเจ้าปู่เขาเขียวนะครับ กับเจ้าพ่อเขาเขียวนะครับ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับ
ถ้าจะกล่าวถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทุกคนคงรู้จักโดยผิวเผิน ว่าเป็นอุทยานที่มีสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และเป็นศูนย์รวมของผู้คนในวันหยุดเพื่อมาพักผ่อน ซึ่งจริงๆแล้ว เราควรทำความรู้จักอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้มากขึ้น ผมเลยหาข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆ ได้รู้ถึงความเป็นมาเป็นไปของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นอุทยานแห่งแรกของประเทศไทย โดยมีประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2505 ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก หรือบริเวณขอบทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่ราบสูงโคราช ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 2,168 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกันถึง 11 อำเภอ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดสระบุรี ได้รับสมญานามว่า เป็นอุทยานมรดกของอาเซียน เป็นป่าต้นกำเนิดของน้ำลำธารที่สำคัญและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่า
ถึงแล้วนะครับ น้ำตกเหวนรกนะครับ หลังจาก ห้ำหั่นกับการบิดมานานนะครับ
ทางเข้าน้ำตกเหวนรกนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินไปประมาณ 1 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางไปจะเป็นยังไงนะครับ
ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เป็นสะพานไม้ น้ำแห้งครับ ตอนนี้น่าจะเดินมาได้ประมาณสัก300 เมตรนะครับ มีแต่เสียงนกนะครับ ธรรมชาติในป่านะครับป่าดิบชื้น เขาเรียกอะไรป่าร้อนชื้นปะ น่าจะเป็นป่าร้อนชื้น ทางไปก็เนี่ยแหละครับเป็นปูนไปอย่างเงี้ยครับเป็นทางปูนไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวมีจุดที่โหดๆนะครับจะมี แบบทางชันๆเลยแล้วก็ ขึ้นก็น่าจะขึ้นยากขากลับครับ จุดนี้นะครับจุดสกัดเฝ้าระวังช้างป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ไม่ให้ช้างป่าลงมานะครับเป็นที่กั้น ตรงนี้ครับจะเป็น จุดที่ จะเป็นน้ำตกนะครับตรงนั้นก็คือน้ำตกที่จะต้องลงไปดูข้างล่างนะครับ ความสูง60 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มโหดแล้วครับทาง ตรงนี้เป็นอีกจุดนะครับที่เห็นน้ำตกก่อนที่จะ ไหลลงไปนะครับ
สูบกัญชามา แล้วมันเมากัญชา
ตอนลงไม่เท่าไหร่ครับ ตอนขึ้นนี่สิ สับรัวๆครับ นี่ ดูขึ้นดิ โคตรชันเลย ดูในกล้องอาจจะไม่ชันนะครับแต่จริงๆประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณ60 องศาเลยอะ ใกล้ถึงนะครับ แต่ แล้วก็ได้เวลากลับแล้วนะครับเดี๋ยว ต้อง ไต่บันไดอีก นู้นไปถึงนู่น เอาใจช่วยด้วยนะครับ ต้องนับขั้นกันเลยทีเดียวครับ ไปต่อแล้ว มันมาทีละนิด คอยดูพรุ่งนี้เถอะ ตอนนี้ก็ มาถึงตรงสะพานแล้วนะครับกลับแล้ว เอาโดรนมานะครับแต่บินไม่ได้อุทยานไม่ให้บินนะครับ เรียบร้อยครับภารกิจพิชิต น้ำตกเหวนรกนะครับ ถ้ามาหมายแรกเนี่ยกลับแล้ว ถ้าเอานี่หมายแรกเรียบร้อยไปแล้ว ชาวสองล้อนะครับไปไหนเจอกันก็ทักทายกันอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันครับ น้องๆก็น่ารักทุกคนนะครับมีอะไรก็ช่วยกัน take care กันครับ แต่ไว้โอกาสหน้าคงจะได้อาจจะมาเจอกันอีกนะครับ
และนี่ก็คือบทสรุปของการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของผมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไปกับทริปนี้เหมือนกับผมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ